สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกับวันอากาศดีๆช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้ครูขออาบแดดสักพักหนึ่งแล้วก็จะพาทุกคนไปฝึกอ่านบทสนทนาง่ายๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สเบื้องต้น เดี๋ยวอาบแดดเสร็จแล้วไปเจอกันที่บทสนทนาค่ะ กันนะคะ ก็เป็นบทสนทนาระหว่าง Mustafa นะคะ Mustafa ก็เป็นคนที่มาจากประเทศซีเรีย แล้วเขาก็พูดภาษาอาหรับิกนะคะ ภาษาอาหรับิก เขาคุยกับใคร เขาคุยกับซามูเอลนะคะ ซามูเอลก็คือชื่อคนนะคะ ชื่อผู้ชาย ซามูเอลเนี่ยมาจากประเทศเอริเทรียนะคะ เอริเทรีย แล้วก็พูดภาษาทิกรินยานะคะ ทิกรินยา นี่คือภาษาของเขา สังเกตนะคะว่า Mustafa เนี่ยครูใช้ปากกาสีดำ ซามูเอลใช้ปากกาสีแดงนะคะ ทีเนี้ย Mustafa Mustafa นะคะ อันนี้คือชื่อเขานะคะ Mustafa มาจากประเทศซีเรีย ประเทศซีเรียภาษา norsk เขาเรียกว่าซีเรีย ซีเรียนะคะ ซีเรียคือประเทศซีเรีย ภาษาอาหรับิก ภาษาอาหรับิกนะคะ ภาษา norsk เราเรียกภาษาอาหรับิกว่า Arabisk Arabisk นะคะ ซามูเอล ซามูเอลนะคะ เป็นชื่อคนที่มาจากประเทศเอริเทรีย ประประเทศนี้นะคะ ภาษา norsk เราเรียกว่า เอริเทรีย เอริเทรีย เอริเทรียนะคะ ภาษาไทยนะคะ ก็เอริเทรีย อย่าลืมนะคะ เอริเทรียนะคะ เอริเทรีย ที่ชื่อประเทศเอริเทรียนะคะ แล้วคนที่มาจากประเทศเอริเทรีย ก็จะพูดเป็นภาษาทิกรินยา ทิกรินยานะคะ ทิกรินยา ทิกรินยา นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบทสนทนาที่เราจะฝึกพูดฝึกอ่านไปด้วยกันนะคะ ซามูเอล เมื่อกี้ลองใช้ปากกาสีแดงแล้วก็มองไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยขออนุญาตใช้เขียนบทสนทนาด้วยปากกาสีดำทั้งสองชื่อเลยนะคะ แล้วก็เขียนคำอ่านคำแปลด้วยปากกาสีแดงละกันเนาะ S นี่คือตัวย่อของซามูเอลนะคะ มาดูประโยคแรกประโยคสนทนาประโยคแรกนะคะ ซามูเอลถามว่า Hva heter du? Hva heter du? คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ แล้วเขาก็แนะนำตัวเขาว่า Jeg heter Samuel. Jeg heter Samuel. ก็คือ พอเขาถามชื่อเสร็จแล้วว่าคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ ผมเนี่ยชื่อ ซามูเอลนะ ซามูเอล นะคะ อันนี้ก็คือประโยค ทักทายแล้วก็แนะนำคำถามค่ะ ทีนี้อันนี้ตัว M ย่อมาจากมุสตาฟานะคะ ชื่อย่อของมุสตาฟานะ มุสตาฟาก็เลยตอบว่า Hei, jeg heter Mustafa. Hei, jeg heter Mustafa. โอ้ สวัสดีครับ ผมชื่อมุสตาฟานะ Hei แปลว่าสวัสดีนะคะ Hei, jeg heter Mustafa. ก็สวัสดีผมชื่อมุสตาฟา แล้วมุสตาฟาก็พูดต่อว่า Jeg kommer fra Syria. Jeg kommer fra Syria. มุสตาฟาตอบว่า ผมอะมาจากประเทศซีเรียนะ ผมมาจากประเทศซีเรีย แล้วมุสตาฟาเนี่ยยังถามต่อนะคะว่า Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะ คุณมาจาก ไหน เราหมายถึงประเทศนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มุสตาฟาแนะนำตัวเองว่าเขามาจากประเทศซีเรีย แล้วเขาก็เลยถาม ซามูเอลว่าซามูเอลเนี่ยมาจากที่ไหน เราหมายถึงประเทศนะคะว่าซามูเอลมาจากที่ไหน Hvor kommer du fra? มาจากที่ไหน มาดูคำตอบของซามูเอล ซามูเอล ตอบว่า Jeg kommer fra Eritrea. Jeg kommer fra Eritrea นะคะ ซามูเอลก็ตอบว่าผมมาจากประเทศ เอริเทรียนะผมมาจากประเทศเอริเทรียครับ ประมาณนี้นะคะ แล้วซามูเอลยังตอบว่า Jeg snakker Tigrinya. Jeg snakker Tigrinya. ผมพูดภาษาทิกรินยานะ ผมพูดภาษาทริกรินยานะคะ ทิกรินยานะ แล้วซามูเอลถามต่อนะคะ Hvilke språk snakker du? Hvilke språk snakker du? นะคะเขาถามว่าแล้วคุณน่ะพูดภาษาอะไรครับ คุณพูดภาษาอะไรครับนะคะ อันนี้สังเกตนะคะเขา hvilke นะคะ hvilke ก็คือพูดอาอาจจะตอบได้ อันนี้แปลว่าพูดได้หลายภาษาเป็นคำถามที่ใช้กับพหูพจน์นะคะ ก็คือสามารถตอบได้สองภาษาขึ้นไปนะคะ hvilke นะคะ Hvilke språk snakker du นะคะ คุณพูดภาษาอะไรครับ มาดูคำตอบของ Mustafa นะคะ Mustafa ก็เลยตอบว่า Jeg snakker arabisk. Jeg snakker arabisk. ผมพูดภาษาอาหรับิกครับ ผมพูดภาษาอาหรับิกนะแล้วมุสตาฟาก็เลยกล่าวตอนจบจะจบบทสนทนากันว่า Hyggelig å hilse på deg. Hyggelig å hilse på deg นะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักครับ ประมาณนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้สวัสดีกับคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็ยินดีที่ได้รู้จักครับ นั่นแหละค่ะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดอ่าน ฝึกบทสนทนาง่ายๆ บทสนทนาเบื้องต้นนะคะ ดูแล้วมีคำถามอยากแชร์ประสบการณ์อย่าลืมเขียนไว้ให้ครูดูด้วยนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สไปด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ